พี่น้องเนาะ พบกับเซียนหรั่งอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งคันเหลืองพี่น้อง คันเหลือง คันเหลืองตู้รื้อแอร์พี่น้อง เบิ่ง โอ้ รื้อแอร์นะครับ รื้อออกจนหมด ช่างมันมาเฮ็ดแอร์ ติโต รื้อออกจนหมดตัวเนี่ย เออ มาตรฐานแฮงมันนะ นะครับ ช่างมาตรฐาน ช่างแอร์นะครับ
แบด บัง บัง
ครับ
ใส่หมวก แบดบอย
โอ้ สุดยอด บริษัทธนพงษ์นะพี่น้องเด้อ ซ่อมแอร์พี่น้อง ตอนนี้เติมน้ำยามั้งพี่น้องเนาะ เป็นเติมน้ำยาที่ใดนะครับ เปิดฝาหน้านะครับ คันเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ คันเหลือง รถแรงพี่น้อง คันเหลือง แฮงกว่าหมู่เลยพี่น้อง ก็เป็นคันนี้พี่น้อง นี่กระเป๋าลมพี่น้องเนาะ คันนี้คันแดงพี่น้อง คันแดง คันแดงแต่กระบะเหลืองพุ้นนะ กระบะให้กว่า 10 ล้อพี่น้อง ทุกคน กระกองกระเป๋าอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ เคียง 240 เทอร์โบเพิ่นว่า โอ้ย โอ้ มาตรฐาน ให้กว่า 10 ล้อพี่น้อง นี่พี่น้อง อู้ กระบะใหญ่แฮงพี่น้อง ว่าแม่น 10 ล้อเนาะ ใต้ดิน โอ้ย เสริมข้างเลยพี่น้องพุ้นนะ เสริมข้างขึ้นประมาณ 50 เซนนะพี่น้อง ปกติถ้าเพิ่นแล่นธรรมดาเนี่ยเพิ่นใส่งานเที่ยวธรรมดาพี่น้องเนาะ บ่ได้ใส่ข้าง ที่สูงบ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นเสริมขึ้นไปอีก แล่นงานเพิ่นเองพี่น้อง งานแบกพี่น้อง โอ้ มาตรฐานพี่น้องเนาะ จะได้กะเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้กับเซียนหรั่งนะพี่น้องเนาะ เซียนหรั่งปือใหญ่ หรือเซียนหรั่งศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ช่องเซียนแมคโครศรีสะเกษพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายเด้อครับ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกลก็ดี พี่น้องทางต่างประเทศก็ดีเนาะครับเนาะ รับชมรับเชียร์เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายครับ